ข่าวด่วน ทักษิณชินวัตร โผล่สนามบินดอนเมือง เจ้าหน้าที่การท่าตรวจคนเข้าเมืองตม.เข้าควบคุมตัวยึดพาสปอร์ตตามคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ เจ้าตัวอ้างว่าจะไปประจวบ นายทักษิณชินวัตรถูกควบคุมตัวโผล่ที่สนามบินดอนเมืองบนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และล่าสุดเมื่อเวลา 19:30 น. The Reporters ได้รับการยืนยันว่านายทักษิณบินไปสิงคโปร์แล้วไปทำธุระส่วนตัวกลับพรุ่งนี้บ่าย โดยเดินทางไปกลับครอบครัว 5 คนมีลูกสาวไปด้วย ทางสื่อได้รายงานว่าตอนนี้เขาปล่อยทักษิณไปแล้ว เพราะว่ามีศาลสั่งว่าห้ามออกนอกประเทศ แล้วทำไมถึงออกไปได้ ก็มาติดตามข่าวกันต่อไปว่าจะกลับหรือไม่ในวันพรุ่งนี้ ไปทำไมที่สิงคโปร์และทำไมต้องไปกับครอบครัวถึง 5 คน มีธุระด่วนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าวันที่ 9 นี้จะขึ้นศาลแล้ว ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแล้วไม่กลับมาตม.ก็ต้องมีความผิดใช่ไหมถ้ามีคำสั่งศาลว่าห้ามออกนอกประเทศ เพราะตม.นั้นได้เข้าควบคุมตัวและยึดพาสปอร์ตตามคำสั่งว่าห้ามเดินทางออกนอกประเทศ แต่เจ้าตัวอ้างว่าจะไปประจวบ อันนี้มันก็เป็นข้อพิรุธแล้ว และสุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยทักษิณบินไปแล้วที่สิงคโปร์ เพราะว่าตรวจเอกสารถูกต้อง อันนี้คืออะไรนะก็จะเป็นคำถามของประชาชนต่อไป ถ้าหากว่านายทักษิณชินวัตรและครอบครัวไม่ได้กลับมาในเมืองไทยอีก มันมีข้อพิรุธอยู่นะคือว่าล่าสุดเนี่ยนะตอนแรกว่า112เนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดแล้วก็ยกเลิกคำสั่งออกห้ามนอกประเทศแล้วอ่ะก็ตอนแรกมาที่ดอนเมืองแล้วบอกว่าจะไปประจวบฮะจะบินไปประจวบมันเหมือนมีพิรุธอ่ะแล้วแบบเขาไม่ออกนอกประเทศใช่ไหมอ่ะแล้วพอตอนหลังมาตม.ก็มาบอกว่าเนี่ยมันมีการแก้ไขแล้วว่าเพราะว่า112เขาไม่ได้ผิดแล้วอ่ะก็ออกนอกประเทศได้ไม่ห้ามอ่ะแล้วทำไมต้องโกหกใช่ไหมฮะแล้วพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บบอกจะไปสิงคโปร์แล้วก็ขนกันไปเลย 4-5 คนทั้งครอบครัวบอกว่าจะพาหลานไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วก็วันที่5พรุ่งนี้เดี๋ยวจะตรวจร่างกายอย่างละเอียดเลยที่สิงคโปร์ด้วยแล้วอย่าลืมนะวันที่9เนี่ยเป็นวันที่ศาลคือจะตัดสินเรื่องชั้น14ที่ว่านายทักษิณนั้นน่ะจะป่วยจริงหรือไม่จริงจะป่วยเท็จป่วยเทียมป่วยปลอมที่ว่ามีแพทย์คนหนึ่งที่ให้เขาเรียกว่าให้คำต่อหน้าศาลแล้วก็ร้องไห้เลยว่าเป็นหมอมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าก็ต้องมาขึ้นศาลแล้วก็ต้องมาโดนคดีนี้ใช่ไหมคะอันนี้ประชาชนก็สงสัยว่าอ้าวอย่างเงี้ยมันก็ปล่อยไปแล้วสิก็เขาไม่มีคำสั่งห้ามออกเพราะว่าคดี112นั้นน่ะตัดสินไปแล้วยกฟ้องใช่ไหมว่าไม่ผิดอ่ะแล้วในเมื่อยกฟ้องไม่ผิดเดินออกนอกประเทศได้แต่ที่เขายังไม่ออกตอนนี้เพราะอะไรเพราะว่าต้องรอคดีลูกสาวอุ๊งอิ๊งนะฮะเพราะอุ๊งอิ๊งไม่สำเร็จอันนี้มารอนายภูมิธรรมใช่ไหมที่ว่าสามารถที่จะยื่นนะยื่นฎีกายื่นเสนอว่าให้ยุบสภา โดนตีกลับทั้งสองรอบที่นายภูมิธรรมพยายามทำนะคะจะให้ พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงแบบให้มายุบสภาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่สำเร็จเพราะว่าทางคณะกฎหมายต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ยื่นให้พระองค์ท่านได้รับทราบเพราะมันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับพระองค์ท่านเลยนะจะเอาความยุ่งยากลำบากประชาชนก็จะหาว่าเอาพระมหากษัตริย์มายุ่งมายุบไม่ใช่นะคะเพราะว่าทางการเมืองทางยุบสภาเนี่ยก็ให้ประธานสภายุบได้นี่นะแต่ยุบหรือจะ เลือกนายกเพราะตอนนี้พรรคประชาชนเขาก็ให้นายอนุทินที่ว่ามีโหวตเสียงทางส่วนทางเพื่อไทยก็ให้ชัยเกษมใช่ไหมคะชัยเกษมนั้นก็เป็นคนที่แต่งตั้งมาแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปในสภาได้เพียงแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าตัวเองได้เลือกเนี่ยก็จะเลือกเสร็จปุ๊บไปถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นนายกรัฐมนตรีออกมาปุ๊บ ยุบสภาเลยคือมันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่านะที่ชัยเกษมออกมาแล้วก็มาพูดเป็นทางการเนี่ยนะเพราะพรุ่งนี้วันที่5เนี่ยจะมีการเลือกแต่ถ้านายอนุทินได้นายอนุทินก็จะได้ ทำงาน4เดือน4เดือนแล้วช่วงที่ยุบสภาก็รอการเลือกตั้งแล้วก็เลือกตั้งอีกประมาณ5เดือนก็เป็น9เดือนซึ่งก็มากพอแต่ว่าก็เป็นรักษาการแทนอย่างน้อยๆก็ดีอ่ะไม่ต้องมีนายภูมิธรรมเข้ามารักษาการแทนใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนเขามองว่าเอ้ยทักษิณพอเหมือนกับแบบว่าพรรคเพื่อไทยมันไปไม่ได้แล้วมันตันแล้วถึงทางตันแล้วแล้วก็น่าจะรู้ตัวว่าพรุ่งนี้แม้จะมีการยื่นนายชัยเกษมไปเนี่ยสุดท้ายก็พรรคประชาชนเขาก็ไม่น่าจะเอาเนาะเพราะว่าเขาก็บอกเขาเลือกนายอนุทิน อย่างเป็นทางการคือต้องไปยกมือโหวตพรุ่งนี้ใช่ไหมคะทางนายอนุทินก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดไปเลยเพราะว่า ก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างอะไรก็ต้องรอพรุ่งนี้นะวันที่5เนี่ยเข้าไปสภาดูพรุ่งนี้ก็เป็นข่าวที่ว่าทุกคนก็ต้องรอลุ้นอีกแล้วนะคะว่าโหลุ้นตลอดเลยนะคะประเทศไทยนะคะวันนี้ก็แหมชาวบ้านเขมรก็ ถือไม้นะคะผลักเจ้าหน้าที่ทหารเราไงท้าหงอยไส้ไปเลยนะคะโอ้ยเป็นอะไรที่วุ่นวายมากๆเลยเนาะแล้วก็แต่แม่ทัพภาคที่1ก็บอกไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า26กันยาเนี่ยก็คือเช้าตรู่นะคะก็เรียกฟ้าสางหรือเปล่านะก็จัดการอะไรอย่างเงี้ยเด็ดขาดเราก็ต้องมารอแต่นี่เรื่องนายทักษิณเนี่ยทำไมจะต้องมาบินช่วงนี้ซึ่งแอดก็เวลาไลฟ์สดแอดก็จะพูดตลอดเลยว่าเอ้ย มันจะหนีหรือเปล่ามันจะบินหรือเปล่าตอนนี้มันยังอยู่แบบมันเงียบจังเงียบจังมันก็หาเหตุไงหาเหตุไปบางคนก็บอกว่าเขาก็ไปตรวจรักษาต่างประเทศอยู่แล้วเขาก็ไม่เคยมารักษาในประเทศไทยอยู่แล้วช่วงรักษาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรักษาต่างประเทศอยู่แล้วอันนี้ไปสิงคโปร์ก็ตอนแรกที่ถูกจับอยู่ที่ดอนเมืองก่อนนะ เพราะว่ามันบอกว่าจะไปไหนจะไปประจวบเขาก็ยึดพาสปอร์ตยึดอะไรไปตรวจสอบก่อนพอไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บไปรู้ว่าอ๋อคำสั่งที่ว่าม.112นั้นน่ะเขายกฟ้องไปแล้วนะฮะไม่มีความผิดก็คำสั่งนี้ก็เลยยกเลิกออกนอกประเทศได้ใช่ไหมฮะแต่นี่นะทุกคนก็บอกมันปล่อยไปแล้วปล่อยออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็มาเล่นแง่ตรงนั้นแต่นี่คือมันข้อพิรุธตรงนั้นถ้านายทักษิณคิดว่า ไม่ผิดม.112แล้วนักกฎหมายมันก็มีอยู่อะแต่มันไม่รู้คำสั่งนั้นเลิกหรือยังทำไมตอนแรกที่ถูกจับตรวจเอกสารต่างๆยึดพาสปอร์ตไว้ก่อนเนี่ยมันบอกมันจะไปประจวบมันจะไปประจวบฮะ จะไปประจวบนะฮะจะไปประจวบจะบินไปประจวบจ้านะฮะพอหลังจากนั้นตรวจสอบเอกสารเสร็จปุ๊บเนี่ย บอกว่าอ๋อเขายกเลิกคำสั่งห้ามออกนอกประเทศไปแล้วเพราะม.12ตัดสินไปแล้วอ้าวตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะก็ไปกับลูกเรืออีก3คนก็นั่นแหละก็ขับไปกันนะไปตอนนี้ถึงสิงคโปร์แล้วทนายความของมันออกมาบอกล่าสุดนะอันนี้ข่าวมันก็คือจะไวมากแทบจะแบบทุก5นาที10นาทีเลยก็เอาเป็นว่าแอดก็มารวมทีเดียวแล้วกันนะฮะตอนแรกมาที่ดอนเมืองเสร็จปุ๊บเขายึดพาสปอร์ตยึดเอกสารไว้มันบอกจะไปประจวบพอตรวจสอบแล้วอ๋อออกได้มันบอกจะไปสิงคโปร์ไปสิงคโปร์ก็คือบอกว่าจะไปตรวจร่างกายวันที่5พรุ่งนี้แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะกลับมาเมืองไทยแล้วก็ มีรถหลายคันนะแล้วก็อย่าลืมนะก็มีคนในพรรคทั้งที่ไอ้ทักษิณเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะเป็นเจ้าของพรรคเก่าเนาะ ไอ้พวกริ้วล้อไอ้พวกสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปส่งเฮ้ยทำไมไปส่งอะแค่ไปรักษาตัวต้องไปส่งเหมือนไปล่ำลากันเปล่าทุกคนก็มองว่าเฮ้ยล่ำลาหรือเปล่าแล้วมีรถอีกคันหนึ่งอย่างเงี้ยนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าอุ้งอิงไปหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันบอกว่าพาหลานไปห้าคนทั้งครอบครัวเอาหลานคือหลานไหนอะหลานมันมีหลานไหนอะใช่ไหมลูกมันมีกี่คนลูกมันมี3คนนะมีหลานกี่คนนะ พร้อมทั้งครอบครัว5คนนะนายทักษิณด้วยคนก็ต้องมองว่าเอ๊จะหลบหนีออกไปเลยกันหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดไม่กลับมาเนี่ยวันที่9ขึ้นศาลเนี่ยมันคือทุกคนก็บอกว่ามันแรงมันไม่รอดมันติดแน่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องกลัวนะถ้าเกิดติดกูต้องติดยาวกูอยู่ถ้าออกไปเลยเนี่ยมันเคยหนีมาแล้วคนมันเคยหนีน่ะหนีมาแล้วก็หนีได้คิดว่าจะกลับเหรอวันที่5 6 7 8 9 3 4วันแล้วมันจะไปมั่นใจได้ไงว่ามันจะไม่ผิดเพราะว่าหมอเนี่ยที่ไปให้การก็ร้องไห้ต่อหน้าศาลอย่างเงี้ยนะทั้งพยาบาลคือก็มันนั่นอยู่แล้วพอแพทยสภาพันธงมาแล้วมันไม่ได้ป่วยแบบนั้นจริงนะก็มีการแบบว่า เหมือนแบบ ให้หมอเนี่ยรายงานในการแพทย์เท็จอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็มาลุ้นแล้ววันที่5มันบอกวันตรวจร่างกายเสร็จมันจะกลับแล้วก็วันนี้มันไปถึงทุ่มใช่ไหมถึงทุ่มโอ้โหมันฉิวเฉียดจังเลยนะแล้วก่อนหน้านี้ทำไมไม่พาลูกไม่พาหลานไปเที่ยวก่อนใช่ไหมคะ นะวันนี้วันที่4วันนี้ที่4บินไปถึงประมาณทุ่มหนึ่งอ้าวแล้ววันที่5มึงจะพบแพทย์แล้วมึงบอกว่าจะพบแพทย์ที่สิงคโปร์วันที่5แล้วจะกลับวันที่5อ่ะแล้วก็พาหลานไปเที่ยวที่สิงคโปร์คืออันเนี้ยก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าจะกลับหรือไม่กลับนะถ้าไม่กลับอันนั้นก็แน่นอนแหละนะวันที่9ที่จะตัดสินชั้น14ที่ว่าป่วยทิพย์เนี่ยนะคะป่วยปลอมเนี่ยนะก็เดี๋ยวมาดูกันกันแล้วกันนะคะก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ